สมมุติเจ้านี่
ปลาขาว
แกงแป้งปลาปลาหมูเนี่ยก็ยังมา
ฟักแต่แต่ฟักหมกแปงพ่อนะ ฟักใส่หอมใส่หยังหมก
เรียกอันนี้หมูกันบ่บีบขี้ดอกเลย ขั้น ขมบ่ขมก็ ไม่ขม
บ่ขมนะ
มันหวานกูก็เรียก ออกเมื่อกี้นะล่ะ บ่ขม สมมุติเจ้านี่
ปลาขาว
แกงแป้งปลาปลาหมูเนี่ยก็ยังมา
ฟักแต่แต่ฟักหมกแปงพ่อนะ ฟักใส่หอมใส่หยังหมก
เรียกอันนี้หมูกัน บ่บีบขี้ดอกเลย ขั้น ขมบ่ขมก็ ไม่ขม
บ่ขมนะ
มันหวานกูก็เรียก ออกเมื่อกี้นะล่ะ บ่ขมแล้ว
มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะ พ่อเลาใส่ ใส่ได้ปลาซิว ก็สิมาเฮ็ดแบบหมกเนาะค่ะ เฮ็ดวิธีง่ายง่ายปลาซิวหมก แต่มื้อนี้สาวอีสานสิเอาหมกตั้งไฟค่ะ ให้หอมหอมไฟเนาะค่ะเนาะ หอมไฟฟืนไฟเตา อ่า เครื่องปรุงเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผักชีลาว ใบผักอีตู่ ต้นหอม บักพริกเนาะค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัวนิดหน่อย แซ่บแซ่บ อ่า เป็น อาหารที่เฮ็ดกินกันง่ายง่ายค่ะ ถูกไซมาเราก็มาหมก เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากัน สิหมกตั้งไฟหอมหอมเด้อค่ะ สู่พี่น้องกินนำกัน หมกปลาซิวเนาะค่ะ ที่สาวอีสานหมกสุกแล้วเรียบร้อย อุ้ย ร้อนหลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาทูมันนะค่ะ ที่สาวอีสานที่ หมก ที่เอาน้ำไปปิ้งค่ะ น้ำไปปิ้งปลาทูมัน อ่า อุ้ย พี่น้องกลิ่นหอมหลายค่ะ หอมผัก หอมผักชีเครื่องปรุงเนาะค่ะ อืม เปิดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดูค่ะ อยากให้พี่น้องได้มา เอ่อ ได้กินนำกันค่ะ อืม พี่น้องเอ้ย หอมหลาย อืม ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ กลิ่นหอมหอม เรา เอาหมกใส่ไฟเลยค่ะ เราบ่ต้องนึ่ง หมกใส่ไฟหอมหอม